สวัสดีครับผมวันนี้จะมามา พูดถึงเรื่องเรื่องอ้อยนะฮะนี่วันนี้ก็อยู่สวนอ้อยนะครับ จะมาพูดถึงเรื่อง อ้อยที่ปลูก ความถี่ต่างกัน นะครับระยะห่างที่ระหว่างร่องต่างกันมาเดี๋ยวพามาดูครับ เอาอ่า อันแรกก่อนเลยอันนี้เป็น อ้อยร่องถี่คำว่าถี่นี่ก็คือ ร่องชิดกันนะครับนี่ระหว่างร่องนี่นะครับ ตัวนี้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะ นะครับนี่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซน ถือว่าถือว่าถี่อยู่นะ นะครับ หลายมุมมองหลายคนก็จะมองว่า บางคนบอกว่าร่องถี่ถี่ดี ร่องชิดๆกันดีบางคนบอกว่าร่องห่างๆกันดี นะครับ นี่นะ ส่วน ฝั่งนี้อ่า เป็นร่องที่ความห่างเยอะกว่ากันเยอะกว่าฝั่งเมื่อกี้นะครับ อันนี้ความห่างประมาณเมตรเมตรยี่สิบก็คือหนึ่งเมตรขึ้นนะครับเมตรสิบเมตรยี่สิบนะครับความห่าง นี่ ห่างจริงๆนะครับสามารถเอารถเล็กเข้าได้เลยรถไถเล็กเข้าได้นะครับ รถไถยี่สิบสี่แรงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดแรงเข้าได้นะ นี่นะครับความงามก็งาม ต่างคนต่างงามนะครับนี่อันนี้ร่องที ก็งามเหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ถามว่า ผลผลิตนะฮะ ผลผลิตอันไหนดีกว่ากัน สำหรับตัวผมเองตัวพี่หมูเองเนี่ย จะชอบร่องร่องถี่นะครับเพราะว่าอะไร เพราะมองดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า อ้อยเนี่ย มันจะแย่งกันขึ้นแย่งกันโตนะฮะ แย่งกันโตนะครับ มันจะเบียดกันขึ้นร่องมันถี่นะครับหลายคนบอกว่าร่องถี่ อ้อยมันไม่โตมันลำเล็กนะครับร่องห่างดีกว่าอะไรร่องถี่เนี่ยจะ เปลืองปุ๋ยเปลืองหญ้าอะไรก็พูดไปนะ หลายคนหลายความคิดนะครับแต่แล้วแต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะแล้วแต่มุมมองนะครับ อ่าสำหรับสำหรับตัวผมเองตัวพี่หมูเนี่ย ชอบร่องทีนะครับนี่ฝั่งนี้ที อืม บางคนบอกว่าร่องร่องห่างๆก็ดีนะครับรถเข้าไปได้แล้วก็ อ่าเวลาอ้อยเกิดมาก็จะลำใหญ่ลำโตนะครับ แต่แต่ในความความคิดส่วนตัวของพี่พี่หมูนะครับมองถึงว่า ถ้าร่องทีเนี่ย ขอแค่ว่าเราใส่ปุ๋ยให้เพียงพอนะฮะ ใส่ปุ๋ยเพียงพอแล้วก็หญ้านะครับนี่เก็บหญ้าให้ได้ แค่นั้นแหละไม่มีปัญหาครับอ้อยก็จะขึ้นเลยใส่ปุ๋ยเยอะยิ่งโตนะครับยิ่งโตนะฮะ อันนี้สองฝั่งนะครับ ระหว่างนี่ แล้วผลผลิตที่พี่หมูทำนะครับ ถ้าเป็นร่องอ่าร่องอ่าเนี่ยเขาเรียกว่าร่องร่องห่างนะครับ ผลผลิตจะได้น้อยกว่าร่อง ทีนะครับร่องชิดนะฮะ อ่า จะได้น้อยกว่าแต่คำว่าน้อยกว่าก็น้อยกว่าไม่เยอะแล้วแต่เราดูแลแต่ถ้าเราดูแลเท่าเท่ากัน จะสู้ฝั่งนี้ไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า คือตรงนี้นะครับ สี่แถวหนึ่งสองสามสี่ จะได้ร่องทีนี่ห้าแถวหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอ่าเนี่ยสี่แถวได้ห้าแถวนะครับ ตรงนี้แปดแถวตรงนี้ก็จะได้สิบแถวนี่ผลผลิตต่อไร่ก็จะเยอะกว่านะครับ อ่าดูแลปุ๋ยถึงยาถึงอ่าได้แน่นอนครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดก็ควรที่จะเป็นร่องร่องชิดร่องทีมากกว่านะครับอ่าอาจจะรถเอารถเล็กเข้าไม่ได้เนาะก็เสียของเขานะครับโอเควันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับแล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลความชอบของแต่ละบุคคล ความสะดวกสบายของแต่ละบุคคลนะครับโอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะอันนี้ก็อ้อยประมาณ สี่เดือนนะครับสี่เดือน นี่นะฮะอีกสักหน่อยก็เก็บหญ้าอีกนิดนึงแล้วก็ให้ปุ๋ยอีกรอบนึงก็ เตรียมตัวตัดไว้เลยส่งเข้าโรงงานครับผม